ช่วงนี้นะครับเราจะมากล่าวถึงศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้นะครับชื่อว่าคุณเปิ้ลวงสกายพาร์ทนะครับศิลปินท่านนี้นะครับเป็นศิลปินลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตนะครับที่โด่งดังมากๆเลยนะฮะมีผลงานเพลงที่โดดเด่น ฮิตติดอันดับหนึ่งทั่วประเทศอย่างเพลงน้ำใต้ศอกนะครับ ผู้ที่เป็นหลักของวงสกายพาร์ทมาตั้งแต่ชุดแรกก็คือนักร้องนำชื่อเปิ้ลนะครับ และเมื่อวานนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของ หนุ่มเปิ้ลวงสกายพาร์ทด้วยนะครับทางรายการพราวพยากรณ์ก็ขอสุขสันต์วันเกิดให้กับคุณเปิ้ลอีกครั้งนะครับขอให้มีชีวิตที่มีความสุขความสมหวังแล้วก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับ ล่าสุดนี้นะครับออกซิงเกิลเพลงคู่ ซึ่งเพลงนี้ได้ร้องคู่กับสาวหลิวอาจาริยานะครับมีชื่อเพลงว่าจีบเลยได้ไหมนะฮะเพลงนี้ปล่อยออกมาได้เพียงแค่สามสัปดาห์ยอดวิวตอนนี้ทะลุไปล้านกว่าแล้วนะครับเรียกว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาผ่าดวงให้กับคุณเปิ้ลวงสกายพาร์ทนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานและเรื่องอื่นๆนะครับนะว่าในช่วงนี้เนี่ยดวงเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับวันเกิดตรงกับวันที่สี่กรกฎาคมนะครับของคุณเปิ้ลวงสกายพาร์ท ไพ่ใบแรกนะครับนี่เขาจะบ่งบอกถึงสถานการณ์เจ้าตัวนะครับนั่นก็คือคุณเปิ้ลวงสกายพาร์ทสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความสุขุมความรอบคอบความละเอียดนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถือเป็นคนที่ละเอียดมากในเชิงผลงานดนตรีแล้วเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆค่อนข้างเยอะมากนะครับละเอียดถี่ถ้วนนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีความรอบคอบด้วยนะครับเวลาจะวางแผนจะทำงานอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับถือว่า ดีมากๆเลยในเชิงการทำงานในเรื่องของความรอบคอบในเมื่อมีข้อดีแล้วนะครับมันก็มีข้อเสียตามมาเหมือนกันนะครับทุกทุกอย่างมีสองด้านเหมือนเหรียญที่มีสองด้านนะครับข้อเสียตรงนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องของ เหมือนกับตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จตรงนี้ก็ยังไม่ได้ยังไม่ถูกใจทำให้เมื่อมี ภารกิจเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับวางไม่ได้สักเรื่องนะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกับคนที่ปล่อยวางไม่ได้นั่นเองนะครับมีเรื่องที่ให้ห่วงกังวลมีเรื่องให้ต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือความหมายของ สถานการณ์เจ้าตัวของคุณเปิ้ลวงสกายพาร์ทนะครับส่วนในเรื่องของด้านการบันเทิงด้านศิลปินด้านการแสดงแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวงการเพลงเนี่ยไพ่แห่งวงการ บันเทิงนะครับขึ้นมานั่นคือไพ่ พระนางสุพรรณมัจฉานะครับเป็นไพ่แห่งความสวยความงามแล้วก็งานด้านเกี่ยวกับบันเทิงนะครับเมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่างานโชว์ตัวงานแสดงต่างๆนะครับงานร้องเพลงนะออกงานค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ใบถัดมานะครับเขาจะพูดถึงเรื่องของงานที่ค่อนข้างชุกนะฮะอยู่ไม่ติดที่ครับเช่นชั่วโมงนี้นะครับอยู่จังหวัดนี้อีกชั่วโมงหนึ่งต้องไปอีกจังหวัดหนึ่งแบบนี้เป็นต้นนะครับวันหนึ่งอาจจะวิ่งหลายที่เลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็จะงานเยอะเดี๋ยวอาจจะมีถ่ายรายการถ่ายละครหรือว่าเอ่อเรื่องเกี่ยวกับไปโชว์ตัวไปสัมภาษณ์ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะช่วงนี้ดวงเขาหมายถึงชีพจรลงเท้านะครับอยู่ไม่ค่อยติดที่นะครับ ตรงนี้ถามว่ามีเวลาดูแลตัวเองหรือไม่ต้องบอกว่ามีน้อยมากๆเลยนะครับที่จะดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ การรับประทานอาหารนะครับถ้าเกิดในส่วนของสุขภาพสิ่งที่เราจะ แสดงความเป็นห่วงไปถึงคุณเปิ้ลเนี่ยให้ระวังเรื่องอาหารการกินเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับพวกการย่อยกระเพาะและลำไส้นะครับเพราะบางทีเนี่ย อาจจะยุ่งมากกินอาหารไม่เป็นเวลานะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขับถ่ายได้พวกนี้ก็ต้องหันมาดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะครับบางทีรีบมากครับไม่มีเวลากินอาหารแบบนี้เป็นต้นนะครับกว่าจะมีเวลากินอีกทีหนึ่งก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ